สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ ทายาทพระเอกดังยิ่งโตยิ่งสวยจากเด็กอ้วนตุ๊บสู่ว่าที่นางเอกชัดๆ เป็นส่วนผสมของคุณพ่อคุณแม่ออกมาได้อย่างลงตัว น้องสโหน่ศิษรานลูกสาวคนโตแห่งบ้านปฐวีการของนักร้องนักแสดงหนุ่มมอดปฏิภาณ โดยล่าสุดแม่เกมดวงพรได้แชร์ภาพคู่กับลูกสาวสุดที่รักเปรียบเทียบอดีตปัจจุบัน พร้อมแคปชั่นว่า อุ๊ย เจอรูปเด็กอ้วนตุ๊บสาวน้อยคนปัจจุบัน ทำให้บรรดาแฟนคลับถูกใจคอมเมนต์กันรัวๆเลย